ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสอง จากร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวนำ FC มา อัปเดตรถช่วงกลางวันนะครับ ช่วงบ่ายๆว่างงานก็อัปเดตรถไปเรื่อยครับ ฝนก็เพิ่งหยุดตกตกทุกวันเลยครับที่หนองกี่บุรีรัมย์ ครับที่ทางบ้าน FC เป็นไงบ้างก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่นี่ทุกวันเลยครับเมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตก นะ ก็ พาอัปเดตรถบริเวณโซนหน้าร้านแล้วก็ข้างร้านสักคลิปแล้วกันนะครับ ถ้าเดินเข้าไปข้างในอาจจะเดินไม่สะดวกนะครับ เพราะว่า ฝนเพิ่งตกนะพื้นที่อาจจะเฉอะแฉะ ก็เลยจะพาอัปเดตรถบริเวณโซนด้านหน้า และก็ด้านข้างฝั่งโน้นอีกสักนิดนึงนะครับ น่าจะได้ประมาณทัก10กว่าคัน นะครับ ที่นี่ก็คือ เคแทรกเตอร์นะครับหนองกี่บุรีรัมย์นะครับผม ตรงนี้เป็นสาขาหนึ่งนะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะ ก็รถก็จอดเรียงรายเยอะอยู่ครับด้านใน แต่ก็จะเดินไม่สะดวก ก็เดี๋ยวจะพาอัปเดตตรงนี้ครับแถวด้านหน้า นะครับ แล้วก็เข้าไปด้านใน เคแทรกเตอร์ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ติดถนนใหญ่เส้น24ครับตรงข้ามไปรษณีย์ตรงนี้ครับไปรษณีย์เยื้องๆกับเทศบาลที่ว่าการอำเภอ นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชม เลือกเอาไปไว้ใช้งานครับผม รถไถมือ 2 อุปกรณ์ต่อพ่วงมือ 1 และมือ 2 ขายสดผ่อนรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขนะครับผม อ่ะเดี๋ยว เริ่มต้นที่คันนี้เลยแล้วกันนะครับคูโบต้า L 4508 DI ตัวนี้เช็คสภาพสวยยางดี4เส้นครับ อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียน นะครับผม 4508 DI นะครับ ตัวนี้ก็ ราคาก็ 269,000 บาทครับ 269,000 อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียน เช็คสภาพเรียบร้อยนะผ่านหลังเรียกเขาครับยางก็เต็มเต็มดีอาจจะมองดู เห็นดอกไม่ชัดเพราะว่าเปื้อนดินนะครับนะวิ่งเข้าวิ่งออกตรงนี้ดินมันก็จะเปื้อนๆหน่อย 4508 DI เป็นตัว DI ถัดมาก็จะเป็นคูโบต้า L 5018 5018 ตัวนี้เช็คสภาพ สวยนะครับยางหน้าใหม่ครับยางหลังเดิม ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมเดี๋ยวดูข้อมูลปีอะไรเอ่ยคันนี้ อันนี้ปี 59 นะครับผม เล่มปี 59 459,000 บาทครับ 459,000 อุปกรณ์ หน้าหลัง นะ ยางหน้านี่ใหม่ นะครับยางหลังเป็นยางเดิมติดรถ เช็ครั่วซึมไฟสีสันให้ใหม่ อุปกรณ์หน้าหลังครับ 459,000 ส่งฟรี 300 โล ถัดมาก็จะเป็น L 4018 SP ตัวนี้ SP ปี 65 นะครับผม ปี 65 เดิมทุกจุดคันนี้นะครับ สีเดิมเครื่องคันท้ายเดิมหมดไม่เคยแกะนะครับยางก็เป็นยางเดิมติดรถ นะครับรถสภาพเดิมๆนะครับถือว่าสวยครับ ใช้งานน้อยพวกนี้นะครับ ชั่วโมงดูชั่วโมงคันนี้นิดนึง ชั่วโมงก็อยู่หลักร้อยครับพวกนี้นะครับ100 กว่าชั่วโมง นะครับ แต่ว่าก็ อย่างว่าครับ ฝนตกเป็นดินเป็นโคลนเปื้อนๆหน่อย ตัวนี้ก็จะมีเวทถ่วงล้อหลังแถมไปเลย อุปกรณ์จะเป็นผานสี่ติดมาครับคันนี้ ก็ติดแบบนี้ไว้ก่อนเผื่อ FC สนใจถ้าเปลี่ยนผานพวนก็ได้ครับ แล้วแต่เลย ตัวนี้ราคาอยู่ 459,000 บาทครับ 459,000 ถัดมาก็จะเป็น L5018 SP นะครับตัวนี้ก็เล่มปี 65 เหมือนกัน ติดตักนะครับ รถเป็นรถติดตักมา FL 588ครับเป็นตักรุ่นใหม่ครับเสาขาตักก็จะเป็นมนๆอย่างนี้ถ้ารุ่นเดิม LA 588 เป็น LA ครับมันเป็น FL กับ LA ตัวนั้นก็จะเป็นโครงเหลี่ยมอันนี้เป็นโครงมนๆ ก็จะดูสวยขึ้นนะครับ รถก็สภาพสวยๆรีวิวเดี่ยวไปแล้วครับคันนี้นะครับ L5018 SP ติดตัก นะ200 ชั่วโมงคันนี้ เดิมทุกจุดเช่นกัน 599,000 บาทครับคันนี้ 599,000 เดิมๆ ถัดมาก็จะเป็น M6240 นะครับ 6240 SUH ตัวนี้ คันนี้น่าจะปี 65 ครับคันนี้เพราะตอนนี้เรามี 2 คันฮะ M6 มี 65 กับ 66 รถเดิมๆนะครับสีเดิมทั้งคัน ตัวนี้ 799,000 บาทครับอุปกรณ์หน้าหลังครับ 799,000 นะครับสนใจก็ค่อยมาทดลองขับนะมาดูตัวจริงที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ นะครับช่วงนี้เพจปลอมก็จะเยอะหน่อยต้องระวังนะครับผม เพจปลอมเยอะมากนะแม้แต่ที่นี่เองก็โดนครับ ขนาดเอา รูป ประชุมก็ยังเอาไปก๊อปปี้เลย นะครับรูปประชุมพนักงานแล้วก็จัดเลี้ยงให้พนักงาน นะครับเพจปลอมก็เอาไปลงเป็นชื่อร้านตัวเอง ลงเบอร์โทรตัวเองเฉยเลย นะครับเพิ่งทราบข่าวเมื่อสักครู่นี้เองพวกกันส่งแคปรูปมาให้ดู นะครับก็ต้องระวังนะครับ FC เพราะว่าเพจปลอมมีเยอะนะครับ โอนมัดจำไป 3,000 5,000 ก็ปิดเฟซหนีบล็อกเฟซเราก็อันตราย ให้ดีก็มาดูตัวจริงก่อนได้ครับที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์หรือร้านอื่นๆก็ได้ครับเราสะดวกร้านไหนก็ไปหรือไม่งั้นเราก็ขอวิดีโอคอล นะครับวิดีโอคอลขอดูหน้าคนขายกับ ตัวรถที่ลงรูปไว้หน่อย นะถ้าเขาเปิดกล้องแล้วเห็นรถอยู่กับเขาอันนี้ตัวจริงอยู่ แต่ถ้าไม่วิดีโอคอลไม่ได้ก็อันนี้ก็ตั้ง สมมติฐานไว้ก่อนนะครับแต่ถ้า บางร้านแล้วเขาติดธุระจริงๆก็อาจจะมีแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้ามิจฉาชีพมันจะไม่ให้เปิดกล้องนะครับ นะต้องระวัง อ่ะต่อไปมาดู L5018 SP อันนี้ก็ปี 64 สวยๆเดิมๆเหมือนกัน นะเครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิม สวยๆนะครับ L5018 SP ตัวนี้ก็เอาไป 589,000 บาทได้ 3 ชิ้นไปเลยครับเซตนี้อุปกรณ์ 3 อย่าง ใบดันพันหลังโรตารี่ ต่อมาก็ L4018 40 ตัวนี้ก็ ปีอะไรเอ่ยเดี๋ยวก็ดูปีหน่อยนิดนึง น่าจะปี62ครับตัวนี้ปี62รถเดิมๆนะครับแต่เพิ่มเติมคือเก็บสีใบมีดให้เฉยๆข้างล่างนะครับแค่นั้นแหละนอกนั้นเดิมทุกอย่างได้ยางหน้าใหม่ยางหลังเต็ม นะครับ อันนี้ก็ เอาไป 379,000 บาทครับคันนี้ 379,000 บาทอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ถัดมาเป็น L32 SP ปี 65ครับรถเดิมๆเหมือนกัน นะครับ 329,000 บาทอุปกรณ์หน้าหลัง ตัวนี้นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะมีอีก2คัน นะครับ มี M60 ตัวนี้ M60 นะครับ เดินลำบากจริง 6040 เช็คสภาพ ทำสีล้อดำแถมเวทแดงให้นะครับ 459,000 บาทครับคันนี้ 459,000 อุปกรณ์หน้าหลังเล่มปี 54 นะครับ ถัดมาก็จะเป็น LC 708 4708 ตัวนี้ เช็คสภาพสวยๆใบดันเป็นทรงคานโค้งนะครับเผื่อ FC ที่ชอบแบบคานบนคานโค้งได้อุปกรณ์หน้าหลังเหมือนกัน 389,000 บาทครับสภาพนี้นะหน้าหลังส่งฟรีเล่มพร้อมนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะพาไปชมด้านข้างอีกสักกี่คันเลยจอดอยู่เดี๋ยวไปดู นะ ช่วงกลางวันบ่ายๆนะ ก็พา FC มาอัปเดตรถสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวช่วงเย็นก็ค่อยว่ากันอีก เผื่อจะโดนใจสักคัน <laughs> LC 708 ตัวนี้เช็คสภาพ สวยยางเดิม4เส้นเอาไป 369,000 บาทครับสภาพนี้ 369,000 หน้าหลังนะครับ ถัดมาเป็น L4018 SP คัน SP ตัวนี้ได้ใบดันใหม่ครับใบดันใหม่นาซารถไม่มีใบดันมาครับใบดันเป็นของใหม่ เล่มปีอะไรเอ่ยคันนี้ น่าจะประมาณ65 65 459,000 บาทครับหน้าหลังรถสวยๆเดิมๆต่อมาก็จะเป็น 3608 SP นี่ปี 59 ครับ 36 SP ปี 59 เช็คสภาพสวยยางหน้าเดิมเต็มดียางหลังเป็นของใหม่ครับเปลี่ยนให้เลย 329,000 บาทหน้าหลัง ถัดมาก็จะเป็น L4708 SP ตัวนี้ใบดันใหม่นาซาเช็คใหม่ยางใหม่4เส้นนะครับทำสีล้อดำแถมเวทแดงให้ไปเลย SP ปี58อุปกรณ์หน้าหลัง 449,000 บาทคันนี้ 449,000 ก็เข้ามาด้านในนิดนึงแล้วกันเวลายังเหลือตัวนี้เป็น L5018 SP ป้ายแดงนะครับตัวนี้รถยังไม่เคยใช้งานครับเป็นรถใหม่จริงๆแต่ว่าติดจองไปแล้วขอบพระคุณ FC จังหวัดสุรินทร์นะครับ ถัดมาก็จะเป็น L4018 ตัวนี้ปี63เช็คสภาพใหม่ยางใหม่ ทำสีล้อดำเวทแดง นะครับ 429,000 บาทคันนี้อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียน นะครับแล้วก็จะมีตัว B เล็กตัวนี้ B21 2140S นะครับตัวนี้ ปี64 66 ชั่วโมงรถเดิมๆ ปกติขายอยู่ 199,000 บาทครับตัวเปล่า นะเอาคลิปนี้เอาอย่างนี้ไป แถมโรตารี่ใหม่ไปตัวหนึ่งเลยแล้วกันราคานี้เลยครับ ขอราคานี้นะ199,000แถมโรตารี่ นาซาของใหม่นะครับตัวนี้ 38,900 บาทครับนี่แถมไปเลย เล่มพร้อมครับ นะ แล้วก็ 4018 AP ปิดท้ายครับตัวนี้ปี66มั้งตัวนี้ครับ 469,000 บาทใบดันใหม่นาซา รถเดิมๆใหม่ๆเลยครับตัวนี้ นะครับ 469,000 บาทอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ FC ท่านใดสนใจก็โทรด่วนเลย 0892832911 มาดูตัวจริงที่เคสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ นะครับสนใจคันไหนก็ โทรมาหรือแวะมาดูตัวจริงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณ FC ทุกท่าน นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ